สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในธีมของผิวสวยนะครับ EP แรกเราพูดถึงฝ้านะครับ เป็นสูตรโบราณพูดไปแล้วนะครับ EP นี้เราจะพูดถึงผิวมีน้ำมีนวลครับ เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ เรื่องคำว่าผิวมีน้ำมีนวลเนี่ยครับ ผมไม่เคยเข้าใจเลยนะครับ เขาชอบพูดกันอยู่เรื่อยๆนะครับ จนวันหนึ่งนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่า มีลูกสาวคหบดีของพัทลุงเนี่ยนะครับ น้องเขามีน้องแล้วก็แท้งบ่อยนะครับว่าคุณพามาปรึกษา ผมว่าก็ซักไปซักมาก็เคยกินยาพวกแก้ปวดรุนแรงนะครับ พวกไอบูเฟนพวกคอนสแตนอะไรพวกนี้นะครับ มาต่อเนื่องผมว่าต้องเอายาตัวนี้ออกก่อน ยาสองตัวนี้แหละน่าจะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้เกิดอาการแท้งนะครับ ผมก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องเอาของเสียออกก่อนนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็คือให้กินยาฟอกเลือด กับยาปรับธาตุนะครับ คือคนเราเนี่ยนะครับมีธาตุอยู่ 5 อย่าง ก็พูดถึง 5 กระทรวงนะครับ มีกระทรวงดิน กระทรวงน้ำกระทรวงลม กระทรวงไฟ และก็กระทรวงอากาศนะครับ แต่ละกระทรวงก็จะมีต้นไม้ประจำกระทรวง กระทรวงดินก็มีต้นดอกดีปลีนะครับ กระทรวงน้ำก็มี ชาพลูนะครับ กระทรวงลมก็มีเถาสะค้าน กระทรวงไฟก็มีรากเจตสมุนเพลิงแดง แล้วกระทรวงลมก็คือมีเง่าขิงแห้งนะครับ 5 กระทรวงเนี่ยนะครับ มันก็โดนกระทบและเปลี่ยนแปลงไปด้วย 1 อายุนะครับ อายุมากมันฮอร์โมนสารเคมีร่างกายก็เปลี่ยน 2 นาฬิกาชีวิตเคยได้ยินไหมครับคนจีนที่เขาพูดบอกว่าช่วงเวลาเที่ยงคืน 5 ทุ่มจนถึงตี 2เนี่ยเป็นช่วงของตับได้พลังงาน ก็จะย้ายมาที่ตับมาที่ตับเพื่อให้ตับซ่อมแซมตับนะครับ ตี เท่าไหร่ตี 3ถึงตี 5เนี่ยพลังงานก็จะย้ายไปอยู่ที่ปอดอะไรประมาณนี้ครับ นะครับนี่ต้องไปหาอ่านนะครับในการชีวิตตัวนี้ก็มีผล ที่ทำให้กระทรวง คือธาตุในร่างกายเนี่ยครับเปลี่ยนแปลง พูดง่ายๆคือเกี่ยวกับอุณหภูมิของอากาศนะครับ ตัวที่3ก็คือฤดูกาลนะครับฤดูกาลก็มีผลต่อกระทบทำให้ธาตุของร่างกายได้แปรปรวนนะครับที่เขากลัวมากที่สุดก็คือช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับเขาเรียกไข้หัวลม เช่นจากร้อนไปฝนจากฝนไปหนาวเนี่ยครับเขากลัวมากเลยไอ้ต้น ช่วงเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับ เช่นฝนไปหนาวเนี่ยเขาก็กลัวเป็นหวัดกันนะครับเขาก็จะให้กินอะไรครับดอกแค แก้หวัดนะครับกินแกงส้มกินต้มยำแก้หวัดนะครับนี่ก็คือไข้หัวลมนะครับ เราก็กลับมาที่เรื่องเราที่คุยกันเรื่องผิวสวยนะครับ คือน้องคนนั้นนะครับผมก็เลยบอกว่าต้องปรับธาตุก่อนนะครับเพราะว่าธาตุเขาแปรปรวนทำให้ไม่สามารถมีน้องได้นะครับก็กินยาฟอกเลือดกับยาปรับธาตุ ก็กินไป3 เดือนนะครับ พอมาที ผมเลยเพิ่งเข้าใจคำว่ามีน้ำมีนวลครับผิวมันพูดไม่ถูกครับมัน เขาไม่ได้ขัดผิวนะครับแต่มันคล้ายๆกับมันมีออร่ามันมีเปล่งประกาย มีความดู มันมากกว่าคำสวยงามนะครับมันพูดไม่ถูกเหมือนกัน มันดูแล้วสดชื่นเลยนะครับก็เรียกมีน้ำมีนวล ดังนั้นพอไปอย่างนี้ปั๊บเนี่ย โอเคเราเข้าใจละเรื่องปรับธาตุปรับน้ำเนี่ย แต่นี้ถ้ามันเป็นเรื่องของหมอ แต่ถ้าเรามาคุยเรื่องหมอเนี่ยโอ้โหนานเลยครับ มันมีวิธีง่ายๆครับที่สามารถทำให้มีน้ำมีนวลได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาใครนะครับก็คือดื่มน้ำร้อนครับ ผมพูดเสมอนะครับเรื่องน้ำร้อนนี่เป็นเรื่องสำคัญของร่างกายมันเป็นตัวพานะครับเอาของเสียออกจากร่างกายลดเลือดหนืด นะครับช่วยนอนหลับง่าย และวันนี้แหละครับผิวมีน้ำมีนวลนะครับ แต่นี้วิธีกินน้ำนะครับ ต้องให้ดูคนจีนกินชาครับเขาจิบทีละถ้วยตะไลเล็กๆนะครับแต่จิบตลอดเวลา เห็นไหมครับคนจีนแทบจะไม่ค่อยเข้าห้องน้ำเลยนะครับเพราะกินทีละน้อยๆร่างกายก็ใช้หมดแต่ถ้าคุณกินทีอย่างเงี้ยเขาเยอะๆทีเดียวนะครับ มันจะเกิดอาการเขาเรียกว่าสมองบวมครับ ถ้ากินมากเกินไป ก็ทำให้ปวดหัวมากนะครับงั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือจิบเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทุกคนก็บอกกินน้ำอุณหภูมิห้องสมัยโบราณเนี่ย เขามีผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับก็คือถ้าน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนถึงจะเรียกว่าน้ำร้อนนะครับ ถ้านอกนั้นเรียกว่าน้ำเย็นหมดน้ำอุณหภูมิห้องก็เรียกว่าน้ำเย็นนะครับเพราะสมัยโบราณไม่มีน้ำแข็ง ปัจจุบันมีน้ำแข็งก็คือเย็นเหมือนกันแต่เย็นกว่าน้ำอุณหภูมิห้อง แล้วก็เย็นที่สุดก็คือน้ำแข็งปั่นครับไอเนี้ยโอ้โหเย็นที่สุดเลยครับ มันไม่ถูกกับร่างกายนะครับก็ถามว่ากินน้ำร้อนแล้วมันดียังไง คือร่างกายภายในอยู่ 36.7 องศาเลยประมาณนี้นะครับพอเรากินน้ำร้อนเข้าไปเนี่ยมันก็จะตรงกับอุณหภูมิของร่างกายพอดีก็ร่างกายใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเอาเลือดมาอุ่นจากน้ำเย็นให้มันน้ำร้อนก่อนนะครับอันนี้ก็คือกินแล้วใช้ได้เลย ผมทดลองกินดูนะครับ ผมกินอยู่ วันหนึ่ง 2-3 ลิตรครับ แล้วมันกินเสร็จแล้วก็ต้องมีฝึกการอั้นปัสสาวะด้วยนะครับ คือไม่ใช่กินปั๊บแล้วก็ปล่อยทันที คือต้องบริหารกระเพาะปัสสาวะให้มันแข็งแรงด้วยไอ้นี่เดี๋ยวจะพูดสักอีก episode หนึ่งนะครับ วันนี้เอาแค่มีน้ำมีนวลก็คือสรุปว่า ชื่อประกอบมีน้ำมีนวลก็คือขาดน้ำมันก็ไม่นวลนะครับ ง่ายๆ ถ้ามีน้ำมันก็มีนวลก็คือผิวนวลถ้าไม่มีน้ำมันก็ไม่นวลก็กินน้ำเยอะๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ2 ลิตรขั้นต่ำนะครับ3 ลิตรก็ขั้นสูงต่อวันนะครับ แต่อย่ากินทีเดียวให้ทยอยกินเรื่อยๆนะครับ ลองทำดูได้ครับไม่อันตรายครับ เป็นการปรับธาตุเหมือนกันครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ